นี่คือ SSD Samsung 1 TB ในซีรีส์ 990 Pro ครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบเรื่องของประสิทธิภาพและการใช้งานกันครับ สำหรับ SSD ตัวนี้อย่างที่บอกไปแบรนด์ Samsung ครับ 990 Pro นะครับ ในความจุ 1 TB นะครับ ตัวนี้ประกันของ ARC เรื่องของ Read Write เนี่ย speed อยู่ที่ 7,450 เมกะไบต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับรายละเอียดทั้งหมดกับการทดสอบการใช้งานเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาแกะกล่องดูตัว SSD M.2 ตัวนี้กันเลยจาก Samsung นะ ในรุ่นใหม่นะ ซีรีส์ใหม่คือ 990 Pro เป็น PCIe 4.0 NVMe M.2 SSD ตัวนี้1 TB นะครับนำเข้าและจัดจำหน่ายโดย Ascenti นะครับประกันนี้เชื่อถือได้แน่นอนนะฮะความเร็วสูงสุดนะ speed สูงสุดคือ 7,450 ข้อดีของSSD Samsung คือเขาจะมีซอฟต์แวร์ของเขาโดยเฉพาะเพื่อสามารถปรับแต่งในการใช้งานได้ รวมไปถึงมีโปรแกรมสำหรับ test ความเร็วได้ด้วยนะฮะอันนี้ดีมากนะ ไม่ต้องไปหาโปรแกรมอื่นๆ ใช้ของตัวแบรนด์เองเลยนะฮะแกะมาครับ โอ้โห แพ็กเกจมาอย่างดี <laughs> โอ้แกะกล่องมาครับ เป็นฝาครอบเฉยๆครับ SSD มีเท่านี้ ด้านล่างมีอะไรไหมอ่ะเราแกะให้ดูข้างล่างครับ ก็จะมี รายละเอียด การใช้งานนะครับ การติดตั้งต่างๆ ก็มือใหม่ก็ดูสักนิดก็ได้นะว่า เขี้ยวสล็อตของคุณต้องเป็นยังไงนะครับ ติดตั้งอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกัน ไซส์มาตรฐานอยู่แล้วนะ M.2 SSD ปัจจุบันก็คือ 2280 นะครับนี่ VNAND SSD แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชิปนะทั้งหมดเลย ชิปเนี่ยจะมีด้านเดียวนะ ฝั่งนี้ไม่มีครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทั้งเรื่องความร้อนในการใช้งานจริงๆนะครับ และมีผลต่องานตัดต่อวิดีโอยังไงบ้างด้วยนะฮะอันนี้สำคัญนะ หลายคนไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยเวลาเรา Export เนี่ย ถ้าเรา Export ใส่ Hard Disk Export ใส่ SSD มันต่างกันไหม บอกได้เลยว่าต่างกันเป็น 10 เท่านะครับ แล้วมันแตกต่างกันเพราะอะไร เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เอาละตอนนี้เราได้เห็นดีไซน์ของ SSD แล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสเปคภายในรวมถึงซอฟต์แวร์และการใช้งานกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมทำการติดตั้งในส่วนของตัว M.2 SSD ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดสเปคนะกับ system ที่เราใช้ในการทดสอบคลิปนี้นะครับ CPU ครับ เราใช้ Intel Core i7 14700K ครับ Mainboard ครับ อันนี้ส่วนสำคัญนะ ก็เป็น ASUS นะฮะ ROG Strix Z790A Gaming Wi-Fi 2 นะครับ ในการติดตั้งใช้งานเนี่ย คุณก็ต้องติดตั้งในส่วนของ PCIe 4.0 นะ ที่เป็นช่อง M.2 เพื่อให้ประสิทธิภาพในการวิ่งเนี่ย เต็มประสิทธิภาพมากที่สุดนั่นเองนะครับ Memory ครับ เป็น DDR5 32 GB bus 5,200 ครับ อันนี้คือรายละเอียดของตัว RAM เนาะ กราฟิกเราใช้ในส่วนของ RX 7900 XTX แล้วก็จะมี iGPU ของ Intel ด้วย ประมาณนี้ อันนี้คร่าวๆแล้วกันในเรื่องของรายละเอียดสเปค ทีนี้เรามาดูส่วนสำคัญครับ ก็คือ CrystalDiskInfo นะครับ จะเป็นการแจ้งรายละเอียดทั้งหมดของตัว SSD M.2 หรือว่า Hard Disk ทั้งหมดที่คุณมีติดตั้งลงไปที่เครื่องเลยนะครับ อย่างอันนี้นะฮะ เราจะมาดูเรื่องของ SSD M.2 ของ Samsung รุ่นนี้ 990 Pro ตัวนี้ความจุ1 TB อันนี้คือเฟิร์มแวร์ล่าสุดเราอัปเดตแล้วนะ ด้วยซอฟต์แวร์ Samsung Magician เดี๋ยวเราให้ดูช่วงท้ายๆนะ ก็จะมีซอฟต์แวร์ของเขาด้วยอันนี้ดีมากนะครับ interface เป็น NVMe ครับ PCIe 4.0 x4 อันนี้คือเรื่องของรายละเอียดการใช้งานไปแล้วนะครับ เราก็ test ไปบ้างแล้วเนาะใช้งานมากี่ชั่วโมงรายละเอียดคร่าวๆ แล้วก็เรื่องของอุณหภูมิ บอกเลยว่าจากที่ test เนี่ยสบายๆครับ ไม่ได้ร้อนอะไร เนื่องจากว่าตัวเมนบอร์ดตัวนี้มี sink สำหรับระบายความร้อน M.2 ให้ด้วยนะครับ มี Thermal Pad ในการช่วยระบายความร้อนด้วยนั่นเอง อ่ะ อันนี้คือเรื่องของรายละเอียด SSD นะครับ เรามาดูผลการทดสอบกันนะครับ อันนี้คือผลการทดสอบ CrystalDiskMark นะครับที่เรา test เอาไว้นะครับ ก็ Read Speed อยู่ที่ 7,115 นะฮะ ก็ถือว่าใกล้เคียงมากๆนะครับ ตามสเปคคือ 7,450 สูงสุดนะครับ ส่วนค่า write เนี่ย โอ้โห เฉียดเฉียดเลยครับ 6,868 และส่วนสำคัญอีกหนึ่งส่วนก็คือเรื่องของ Random นะครับ Random เนี่ย1 กิกเลยนะครับ ในส่วนของ SSD ตัวนี้ถือว่าเร็วนะครับ ค่า write เนี่ยอยู่ที่ 798 เมก ถือว่าเร็วนะครับ ค่า Random เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการโอนถ่ายไฟล์สำหรับการใช้งานจริงๆ เวลาเราโยนไฟล์จริงๆเนี่ย ถ้ามันเป็นทั้งโฟลเดอร์หรือมีรายละเอียดไฟล์ยิบย่อยต่างๆเนี่ย มันจะเป็นลักษณะการ Random นะครับ นั่นคือเรื่องของการใช้งานจริงๆนะครับ แต่สำหรับค่า read สูงสุดของเขาเนี่ยมันคือการ Copy ไฟล์ 1 ไฟล์ที่มันเป็นไซส์ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็จะมี speed ที่สูงสุดก็คือ 7,000 เมก ถ้าคุณดูเรื่อง speed สูงสุดเนี่ยดูอันบนได้ แต่ถ้าดูเรื่องของการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ดูที่ Random นะครับ อันนี้ถือว่าสูงเลยนะ1 กิก ถือว่าสูงมากๆนะครับ ต่อมาครับ อย่างที่บอกไปครับ จะมีซอฟต์แวร์ของเขา Samsung Magician อันนี้ดีมากๆนะครับ เรามาดูผลทดสอบก่อน เขาก็จะมีในส่วนของ Performance Benchmark คุณสามารถมา test ได้ที่ตัวโปรแกรมของเขาเลย ผลการทดสอบครับก็ประมาณ 7,000 เมกนะครับ บวกลบนิดหน่อยนะครับ เรา test ไว้ 3 รอบแล้วนะครับ เฉลี่ยก็ประมาณนี้นะครับ 7,000 เมก ค่า write ก็ 6,800 6,700 ประมาณนี้ครับ speed สุดของ PCIe 4.0 เลยอ่ะ นอกจากนี้เขาก็ยังมี dashboard นะครับ dashboard รายละเอียดในการใช้งานต่างๆ Drive Health ก็คือประสิทธิภาพนะฮะซึ่งในส่วนของ SSD มันก็จะมีค่า TBW นะ ในเรื่องของการใช้งานเขียนอ่านทับกัน ได้เท่าไหร่นะครับมันก็จะเป็นอายุการใช้งานว่าอย่างนั้นแหละ อุณหภูมิครับ สามารถ setting ได้นะฮะ สามารถมาปรับเป็น Dark Mode Light Mode ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็น Dark Mode นะ Drive Detail นี่ก็จะเป็นรายละเอียดของ Drive Performance ดูไปแล้ว อันนี้คือการสแกน Bad ครับ ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย แหม SSD M.2 เรามีปัญหาหรือเปล่า เราก็กดสแกน Bad ได้นะครับ Optimize โอ้ อันนี้น่าสนใจนะครับ คือมันสามารถปรับเรื่องของประสิทธิภาพได้แบบอัตโนมัติ คุณอยากได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ก็เลือก Full Performance Standard อันนี้คือแบบธรรมดานะครับ และ Power Save Mode นะฮะ รวมไปถึงสามารถ Custom ได้ด้วยนะครับ ก็ใครอยากจะมาลองปรับจูน มาลองตรงนี้ได้ มันเหมือนเป็นการ Overclock เลยนะ ถ้าเป็นแบบ CPU หรือว่าการ์ดจอเนี่ย มันคือการปรับจูน Overclock SSD M.2 ว่าอย่างนั้นแหละ เราตั้งไว้ Standard นะครับ และในส่วนของ LED เนี่ย ถ้า SSD มีไฟมันก็จะสามารถปรับได้ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้มีไฟนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวก Data Management ต่างๆ นะครับ ก็หลักๆ แล้วส่วนที่เราน่าจะได้ใช้งานเนี่ย น่าจะเป็นในส่วนของ Drive Management นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ Test Benchmark หรือว่าการปรับ Overclock นะฮะ Performance Optimize อันนี้นั่นเองนะครับ System Detail นะครับ ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดของเครื่องด้วย แล้วก็ถือว่าเสถียรนะ ผมลองใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสามารถดูรายละเอียดที่มันลึกลงไปได้ของ SSD รวมไปถึงเรื่องของการ test คะแนน Bench ได้ด้วย สามารถ Export รายละเอียดได้อีกนะ อันนี้ดีมาก แล้วก็เรื่องของการอัปเดตเฟิร์มแวร์ต่างๆเนี่ยทำได้สะดวกมาก เพราะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเฟิร์มแวร์มันไม่ได้อัปเดต เราเข้ามาปุ๊บมันก็มีการแจ้งเตือนว่าเอ้ยอัปเดตเฟิร์มแวร์ไหมมันมีรุ่นใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้งานง่าย แล้วก็ค่อนข้างสะดวก ทีนี้เราย้อนกลับมาดูเรื่องของสเปคที่หน้าเว็บไซต์ของเขากันบ้างนะครับสำหรับ SSD ตัวนี้คือ 990 Pro NVMe M.2 SSD ความจุ1 TB นะครับ อันนี้แบบชื่อเต็มๆเลยนะ อ่ะ เรามาดูราคาครับ 4,690 บาท ใครอยากได้ SSD ที่มีประสิทธิภาพประกันยาวนานนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ พร้อมกับมีซอฟต์แวร์ในการปรับจูนด้วยนะ อ่ะ เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆฟีเจอร์สำคัญสำคัญแล้วกันนะสำหรับ SSD ตัวนี้นะครับ เป็นความเร็วของ PCIe 4.0 ซึ่งความเร็วอ่านเขียนตามทฤษฎีของเขาคือ 8,000 เมกต่อวินาทีนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง 7,450 เมกนะครับ ตามที่เขาเคลมไว้ที่เว็บไซต์เลยนะฮะ และมีความเร็วกว่ารุ่นก่อน 980 Pro เนี่ยถึง 40% โดยประมาณนะ และ 55% นี่ฮะ โดย Read Write เนี่ยก็จะอยู่ที่ 7,450 และ 6,900 นั่นเองนะครับ ก็คือง่ายๆว่ามันวิ่งแทบจะสุดของ PCIe 4.0 แล้วอ่ะ มันเป็นแบบตัวท็อปในระดับ 4.0 นั่นเองนะครับ และนี่คือประสิทธิภาพที่เขา test เนาะในเรื่องของ System ที่เขาระบุเอาไว้นะครับ และที่สำคัญครับ ประหยัดพลังงานกว่า 50%ด้วยนะครับ รุ่นก่อนนะครับ 980 Pro เนี่ย 877 เมกต่อวัตต์ แต่อันนี้ 1,319 เมกต่อวัตต์ ก็ประหยัดพลังงานขึ้นนี่เป็นเรื่องของการระบายความร้อนต่างๆนะครับ ก็ระบายได้ดีขึ้น ก็อย่างที่เรา test เนี่ยความร้อนถือว่าไม่ต้องกังวลเลยนะ ขยับมาที่ซอฟต์แวร์เราได้เห็นไปแล้วเรื่องของซอฟต์แวร์ ถือว่าเสถียรอันนี้เป็นการันตีเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะ และเราให้ดูตรงนี้ฮะที่เราพูดไว้เมื่อสักครู่นะ นี่เรื่องของ การรับประกันการอ่านเขียนนะฮะ คือเขารับประกันไว้แหละ 5 ปี warranty นะครับ หรือ 600 TBW มันคือ เขาเรียกว่า จำนวนการอ่านเขียนทับได้มากที่สุดนะครับ ก็คือ 600 TBW บอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะครับ ก็ถือว่า ใช้คุ้มแล้วอ่ะ ในระยะเวลาประมาณ 5 ปีแบบนี้ผมว่าคุ้มแล้วกับราคา 4,000 กว่าบาท มา อันนี้เป็นเรื่องฟีเจอร์คร่าวๆกับรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เพิ่มเติมนะครับที่เราให้ดูที่หน้าเว็บไซต์ ทีนี้เราไปดูเรื่องของการทดสอบกันเลย เอาละเรามาเรื่องของการทดสอบในการใช้งานร่วมกับโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับ อย่างที่เราบอกไปคือมาดูว่าสำหรับการใช้ SSD M.2 นะครับ มีความแตกต่างจาก Hard Disk ยังไงบ้าง แน่นอนครับว่าเรื่องของการ read write speed เนี่ยมันต่างกันแบบหลาย 10 หลายร้อยเท่ามากๆนะครับ ซึ่ง ในการใช้งานจริงๆกับโปรแกรมตัดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าส่วนไหนสำคัญสำคัญที่ใช้งานแล้วเห็นผลชัดสุดๆ ซึ่งผมขอแยกออกเป็น 2 ส่วนแล้วกันที่ผมใช้แล้วผมรู้สึกว่าเราได้สัมผัสเรื่องของความเร็วจริงๆ อย่างแรก แน่นอนครับเรื่องของการ import ไฟล์นะครับ สมมุตินะ อันนี้เรา import มาอยู่แล้วแหละ แต่ผมเตรียมไฟล์ที่มันมี เขาเรียกว่า ค่อนข้างใหญ่นะครับ ไฟล์นี้ 39 กิก ความยาวเนี่ยน่าจะประมาณ 2 ชั่วโมง 50 นาทีนะฮะ ผม import ให้ดูครับ ปั๊บ เรากดเข้ามาแล้วนะครับ มันจะมีการ conform ไฟล์ที่ด้านล่างเห็นไหมครับ และเห็นไหมครับว่า SSD มันทำงานหนัก ขึ้นมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าคุณใช้ ฮาร์ดดิสก์จานหมุนทั่วๆไปนะครับ หรือว่า speed ต่ำๆเนี่ย มันใช้เวลาในการ conform ไฟล์นานมากๆนะครับเราลองลากมาปุ๊บ นี่มันก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะใช้เวลา generate ไฟล์ให้เรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นนี่รายละเอียดทั้งหมดอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็หยุดการทำงานนะฮะ ก็อันนี้คือ 1 ส่วนที่เห็นชัดแน่นอนนะครับสำหรับการใช้งาน SSD ในการทำงานตัดต่อวิดีโอนะครับ ต่อมาครับแน่นอนครับว่าเรื่องของการ Export นั่นเองอ่ะ เราเอาไฟล์ไหนดีล่ะ เดี๋ยวผมปิดโปรเจกต์แล้วก็เอาไฟล์ที่มันอาจจะ มีการโหลดเพิ่มขึ้นแล้วกัน เราจะทำการ Export เลย ซึ่งถามว่าในการ Export เนี่ยเฮ้ยใช้ SSD มันช่วยให้ Export เร็วขึ้นไหม จริง ๆ แล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นการ เขาเรียกว่า transfer ไฟล์ไปยัง storage ที่เราเลือกเก็บไว้ อ่ะ เดี๋ยวผม ลืมเลย นะฮะ ย้อนกลับมาก่อนนะครับ ตอนนี้มันอยู่ Drive C นะ My Doc เราเลือกไปที่ Drive D นะของ Samsung ตัวนี้ แล้วเราก็ Export นะครับ มันไม่ได้ช่วยให้ Export เร็วขึ้น ในการประมวลผลเนี่ย มันก็ยังเป็นในส่วนของการ์ดจอ CPU และ iGPU อยู่ แต่เมื่อมันทำการเขาเรียกว่า Export ประมวลผลเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันจะทำการ transfer ไฟล์ไปที่ storage นะครับ หรือว่า hard disk SSD นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณใช้ hard disk speed ต่ำๆ hard disk จานหมุนทั่วๆไปนะครับ มันก็จะใช้เวลานานมาก บางงานเนี่ยหลักแบบสัก 5 6 7 กิกอย่างเงี้ย กว่าจะโหลดเสร็จต่างกันหลายนาทีมากเผลอๆถึง 10 นาทีนะครับ ซึ่งถ้าเป็น SSD แน่นอนครับ การ read write มันเร็วกว่าแบบ โอ้โห เร็วกว่าเยอะมากๆอ่ะ มันก็จะทำให้การ transfer ไฟล์ไปที่ storage ทำได้เร็วมากๆ เดี๋ยวเรามาดูนะ ในส่วนของจังหวะที่มันมีการโหลดไปที่ hard disk นะ หลายๆคนเนี่ยที่เคย export งานลง hard disk แล้วรู้สึกว่า เอ้ย มันเต็ม 100% ตั้งนานแล้วอ่ะ แต่ไฟล์ทำไมมันยังไม่มาสักทีแล้วเราอาจจะไปปิดเครื่องหรืออะไรก็แล้วแต่นะ จริงๆแล้วไฟล์มันยังไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วพอเราเปิดไฟล์มาเนี่ย มันดูไม่ได้นะครับ นั่นคือปัญหาที่หลายคนทักผมมาบ่อยมากพี่ครับ ไฟล์ทำไมมันเปิดไม่ได้ผม Export เสร็จแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่เสร็จนะครับ มันยังไม่มีการ transfer ไฟล์ transfer ข้อมูลทั้งหมด รวมเป็นไฟล์มาให้เลยนะครับ ซึ่งการไปถึง 100% มันยังไม่จบสิ้นนะครับ การจบสิ้นคือมันจะต้องเป็นไฟล์มาแบบเต็มรูปแบบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับ จะเห็นภาพมากขึ้นนะ เอาละตอนนี้ก็ 95% แล้วนะครับ สักครู่เดียวนะฮะ เดี๋ยวเราสังเกตตรงนี้ไว้นะ มุมล่างซ้ายตรงนี้ที่ผมเอาเมาส์ไปชี้นะฮะ พอมัน 100% นะครับ นี่ 99 100 ผมคิดว่าผมยังพูดไม่ทันเสร็จอ่ะ นี่เห็นไหมครับ นี่คือ write speed ครับ 500 เมก ถือว่าทำงานเบาๆนะ 500 เมกเนี่ย แล้วก็ดู millisec นะครับ ตอนนี้ 10 กว่า millisec 2 กิกแล้วนะครับ นี่ 3 กิกแล้วเสร็จเรียบร้อย <laughs> โอ้โห ใช้เวลาเร็วมากนะครับ เรามาดูความจุไฟล์ก่อนแล้วกันนะครับว่าไฟล์มันไซส์เท่าไหร่ นี่ 4 กิกนะครับ เมื่อสักครู่เห็นไหมมันมีจังหวะที่แบบ 2 กิก 3 กิกขึ้นไปเห็นป่ะ มันเลยรวดเร็วมาก มันใช้เวลาไม่กี่วินาทีเองในการประมวลผลเพื่อให้ได้ไฟล์มา ซึ่งใครที่รู้สึกว่าเวลาเรา Export แล้วมันค้างที่ 100% นาน นี่คือเหตุผลหลักนะครับ เหตุผลหลักๆ แบบชัดเจนมากๆนะครับ ซึ่งเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ในการ Export ความเร็ว speed ต่างกันมากกับการใช้งานผ่านฮาร์ดดิสก์จะสังเกตว่าที่เราขึ้นเปรียบเทียบเนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง millisec เรื่องของการ write speed นะครับ ต่างกันแบบชัดเจนมากนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ส่วนที่เราพูดไปในเรื่องของการตัดต่อที่เห็นชัดคือ 1 เรื่องของการ import ไฟล์คุณจะรู้สึกได้ว่าเร็วขึ้นมาก และ 2 คือเรื่องของการ export ไฟล์ มันไม่ได้ช่วยให้เร็วขึ้นในเรื่องของการ export นะ export ก็ยังเป็นเรื่องของ CPU การ์ดจอ และ iGPU อยู่ แต่มันช่วย transfer ไฟล์ไปยังฮาร์ดดิสก์ของคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นแบบเห็นได้ชัดนะครับ นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างการใช้ฮาร์ดดิสก์และ SSD ในการทำงานตัดต่อวิดีโอครับ จบไปแล้วกับ SSD M.2 จาก Samsung ครับ กับ 990 Pro ตัวนี้เป็น PCIe 4.0 NVMe นะครับสำหรับใครที่สนใจฮะบอกได้เลยว่า speed สูงมากๆ 7,450 เมกนะครับ ที่สำคัญครับจุดเด่นของ SSD จากแบรนด์ Samsung ก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถใช้งานปรับแต่งปรับจูนต่างๆ ในการใช้งานของ SSD ได้นะครับ อย่างที่เราได้ทดสอบกันไปแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจครับ SSD ตัวนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับ เราจะแปะลิงก์รายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ รวมไปถึงลิงก์ร้านที่มีจำหน่ายด้วย ใครที่สนใจก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมและกดสั่งซื้อสินค้ากันได้ครับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ครับ